น้องกิมโซครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ให้หนูช่วย
วันดีครับดูพี่เขามาช่วยให้วันดีครับโอ้ยดูน้องไม่ยอมโอ้น้องไม่ยอม โอ
น้องร้อง้ไห้อุ๊ยตาหาย
เออ ปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวนะเปิดเองอาจ้าเอ ดูหน้านี่ดูหน้าบูตะลุตูไม่มองไม่ยิ้ม
ผม
ไม่สบายครับผมไม่สบายสองวันแล้ว
แล้วในมือ
ผมเป็นหวัดครับ พี่มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้วโอ้น้องไม่ยอมน้องไม่ยอมโอ้ดูดิ โอ้ดูดิเออพี่ พี่ทำน้องร้องเหรอเนี่ย เออ
ไม่ใช่ได้แล้วพี่กำลังน้องร้องไห้เนาะ
โอ้ยพี่กิมสอนไปโรงเรียนแล้วพี่กิมสอนไม่ได้ทำน้องร้อง น้องกันนั่นแหละทำอะไรน้อง หนูทำอะไรน้องแล้วลูก
หนูหนูพาน้องสวัสดีครับ
อ๋อให้น้องวันดีครับน้องไม่ยอมอ๋ออ๋อ
ไม่ยอมเนี่ยพี่สวัสดีครับมาเรา
น้องคนนี้ไม่ยอมเหรอน้องเด็กดื้อเหรอเนี่ย
เด็กดื้อ
น้องกิมโซดื้อเหรอลูก
คุณโตดื้
โอ้
อ
ดื้อโอ้มามามา โอ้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 
ตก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 
เดี๋ยวตกนะ
เดี๋ยวขาขึ้นนี่
ดูทำ ดูทำดูทำ
เดี๋ยวหนูไปเอาไม้นะ
โอ้ โอ้เออ เอาไปไปไปเออพี่เขาเอาไม้มาแล้วนะไม่ร้อง ไม่ร้องลูกเห็นไหม
มาเนี่ยนะตาของพี่ถือเนี่ย
พี่เขาเอาไม้มาแม่ไม่ให้น้องเธอเดี๋ยวน้องบาดมือครับพี่เขาไปเอาไม้มาให้นี่มาให้แม่ตีน้องกิมโซดูดิ โอ้โหพี่เนี่ย พี่ไม่รักน้องแล้วเหรอให้น้าดาวตีอ่ะ
ก็ได้
รักก็ได้ ไหนหอมแก้มน้องนี่ ไหนบีบีน้องนี่อะจุ๊บโอ้ย ผม
ผมมันสั่นผมมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมเผื่อผมมีแรงบันดาลใจทำคลิป ใหม่อีกนะครับ
บ๊ายบาย น้องน้องอ่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับน้องลองแล้ว ให้น้องนอนก่อนเนาะเดี๋ยวน้องตื่นมาอีกแล้วค่อยถ่ายคลิปใหม่เนาะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนน้องน้องน้องการน้องการไปยืนดิ ไหนบอกบอกปลุกมือพี่พี่ดิพี่พี่ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพูดด้วย
บ๊ายบาย
อ๋อสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
อืมโอเค
ดูสิ